กราบสวัสดีสวัสดีแม่น้องสายนะบันสลัดกันทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะมาเกม ต้นไม้แห่งการโชคลาภความมั่นคงมา วันนี้มาที่ทุนพันสองร้อยบาทนะทำ สูตร ในสุดแล้วไม่บอกให้ดู ดูการเดินเบ็ดของจานว่าควรลดตอนไหนควรเพิ่มตอนไหน อ่ะก็มาดูกันดีกว่า เริ่มก่อนเลยจานก็ตาม step เดิมก่อนนะจะ bet น้อยปั้นน้อยมีเยอะก็ค่อยๆปั้นนะ แต่ชอบเริ่มมาที่สัก สิบบาท <coughs> ใช่กินนะ อ้าวฟรีเกมเลยหรือเปล่า ที่จานมาเล่นเกมนี้วันนี้นะก็ ซองทองใครเคยเล่นเกมนี้จะรู้ดีว่าซองทองต้นไม้ตัวคูณมันเยอะนะถ้าเกิดเข้าฟรีเกมอะ ตัวคูณมันเยอะมากจริงๆ คูณมันยันร้อยอ่ะบอกเลย เกิดเข้าดีนะเข้าช่วงเวลาดีนะ คูณยันหลักร้อย อือหือ อือหือ เป็นไรยังไม่เข้าสูตร ปล่อยไปก่อน ปเทอร์โบไป เออ ล้างไปล้างไป ล้างไปแบบไม่ต้องสนใจ อ่าระหว่างใครดูคลิปนี้นะจ๊ะก็มีสิทธิ์ร่วมกิจกรรมรับเครดิตฟรีห้าสิบบาทนะจ๊ะดูคลิปจากคลิปนั้นแล้วดูว่าจารย์พูดคนรับในคลิปนี้ว่าอะไรนะ แล้วมานำมาตอบคำถามในกลุ่มจารย์พีนะ เออส่งคำตอบได้ที่จารย์พีคนเดียวนะห้ามส่งกับคนอื่นนะ บอกเลยบอกเลย เซตเทอร์โบต้อง เปิดปิดใหม่นี่จะรู้สึกว่ามันจะ reset เทอร์โบใหม่นะ อืม ยัง ลิง เหมือนเดิม เข้าไหมฮะเทอร์โบตอนนี้ <coughs> ปีเกมเรามา สามตัวแล้ว ที่เหลือไปรอลุ้นคูณในเกมนะ พวก โบนัสคูณอ่ะถ้าเกิดมันสั่งแจกต้นไม้ทองอ่ะ โอ้โห มา เห็นนะจะแจกคุณไปเรื่อย อืม อือหือ ไหนดูจากทรงแล้ว ฟรีเกลือ ดูคูณคูณหกสิบสี่ โอ้โห หกร้อยสี่สิบบาท ยังดี สิบสี่เท่า ปั้นปลาคนปั้นก็ยังปั้นต่อไป โอ้โหวายติดคาอยู่สองอันด้านบน อืม เท่าไหร่ขึ้นสองพันนี่จานอัพเบ็ดเลย โอ้โหเห็นไหมวายคาด้านบนอีกแล้วอ้าวลงมา <coughs> โอ้ยขอแห้งเลย มาลงมาอีกครับผม ไหลลงมาอีกครับผม ย้อยย้อยย้อยลงมาอีกครับผม โอ้โห แปดร้อยแปดสิบแปดย้อยย้อยลงมา ย้อยลงมา มาสวยๆ เด็ดทีเด็ด อืม อย่าลืมนะใครชอบจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กับช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะ ส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มก็เข้ามาได้เลยนะปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปนะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะกลุ่มการแจกเครดิตฟรีห้าสิบนะ ห้าสิบใครมาทำก็รับไปเลย ก็ง่ายๆอย่างนี้มีที่จานพีอย่าลืมฝากกดไลค์เพจติดตามด้วยนะจ๊ะเพจจานพีแตก <coughs> เป็นห้าสิบไปเลย ได้น้อยได้มากเสียยากเสียง่ายเสียยากเสียง่ายแล้วดูดีๆนะเวลาจาน จานเนี่ย จานกด ลด ลด bet เพิ่ม bet ไปมานี่มันเล่นยังไงก็ดูกันด้วยนะ เข้าสู่ก็ต้อง เทอร์โบไป อือ เออ เออ ไป ไปดีห้าสิบหมุน ได้ละ เอาเบ็ด กัน การ ก่อนลดก่อน ลดไปก่อน รู้สึกมันกำลังดูดคืนเลย แล้ว โอ้ยแล้ว สิบ ไปสามสิบสามสิบหมุนมา ถ้าเช็คโลเช็คเพิ่มมาเราไม่จำเป็นต้องถึงสามสิบก็ได้นะแค่ดูระยะ ว่า โอกาสแตกหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดไม่แตกเลยนี่ก็ให้เปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวค่อยกลับมาเบ็ดหลักห้าสิบรอต่อ เช็คไปเช็คไปทุกราคาพยายาม ต้องหมุนให้หน้ามันทั่ว ใจไหม คือพยายามลองเล่นหลายราคาดูหน้าเบ็ดอะ ถ้าเกิดเป็นคนช่างสังเกตนะต้องคนช่างสังเกตนะ ปวดคอมาก ต้องเป็นคนช่างสังเกตนะจ๊ะเนี่ยอย่างเงี้ยหกสิบไม่รอละ ไม่รอละ สิบงี้ไม่รอละ โอ้ย แล้วมันแจกแค่แป๊บเดียวเองเหรอวะเนี่ย โอ้รูด รูดว่ะรูดโอ้โหหวายเมื่อกี้อย่างสวยแต่ไม่แตก โอ้ ดูหวาย สวย เออ เออ หมาหน่อย หมาหน่อย หมาหน่อยดิครับผม หมาหน่อย อือหือ หมาหนึ่งพันหก สอง อ้าวพอปิดเทอร์โบปุ๊บเข้าไอ้นี้พอดีเลย โอ้ ได้คนเยอะป่ะเนาะ อือหือ อ่ะ โค้ดลับโค้ดแรกต้นไม้ทองคำ ต้นไม้ทองคำ อืม อ่า อืม โอ้โหมาทองทอง ไหลมาไม่หยุด อืม อืม โอ้โหร้อยห้าสิบเอ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ร้อยห้าสิบเอ็ดครับผม โอ้โหเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ ปาติโท โอ้ย โอ้โห บอกเลยของจริง ของจริงเลย อ่ะส่วนคลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็ติดตามได้ในช่องจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะโอ้โห ได้มือแล้ว เล่นไปไหนก็ประมาณนี้นะ ส่วนคลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็ติดตามได้ในช่องจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะสำหรับในจารย์พีคงต้องขอตัวลาไปก่อนจุ๊บจุ๊บ